สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน ผมรอตุลา พาท่านผู้ชมมาพบกับ ตอนสุดท้ายของ พระเครื่องที่สมเด็จพระจันโตพรหมรังสีอดีตเจ้าวาดวัดระฆัง โคสิตารามเมตตาปลุกเสกเอาไว้เมื่อ 150-160 ปีที่แล้วครับ ทั้งหมด 226 ตอน ท่านใด ดูตั้งแต่คลิปที่ 1 ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ และผมมั่นใจว่า ข้อมูลมุมมองและองค์พระที่ผมถ่ายทอดไปนั้น ทำให้ท่านทราบ เรื่องราวของพระสมเด็จวัดระฆังอย่างแท้จริงครับ แนวทางของผมไม่เหมือนของใครนะครับ ไม่ใช่เรื่องของพระแท้สากลนิยม พระสมเด็จวัดระฆัง ถ้าเป็นองค์พระเนื้อปูนปั้นโบราณ ลงรักปิดทองบรรจุกรุ เท่าที่ผมรวบรวมได้นะครับ มีกรุวัดระฆัง กรุวัดชโยอ่างทอง ย้อนกลับไปครับกรุวัดระฆังก็คือวัดระฆังนั่นเองนั่นแหละครับที่ท่านเป็นเจ้าอาวาส กรุวัดชโยท่านสร้างพระพุทธรูปประทับนั่ง กรุวัด บางขุนพรหม ท่านก็สร้างพระยืนนะครับ และบั้นปลายในชีวิตของท่านท่านก็อยู่ที่นั่น กรุวัดสตือท่านสร้างพระนอนครับที่อยุธยา และกรุวัดขุนอินทประมูลที่จังหวัดอ่างทองครับท่านบูรณะพระนอน องค์ใหญ่ ที่ท่านกำลังชมนี้เป็นพระกรุวัดระฆังครับปูนปั้นโบราณลงรักปิดทองครับ เป็นปูนปั้นโบราณลงรักปิดทองทุกกรุครับ และ พระทุกกรุ ไม่ได้ทำที่วัดระฆัง ไม่ได้ทำที่สถานที่ตั้งกรุ ทำโดยคณะช่าง10 หมู่ทั้งสิ้นครับ ชาวบ้านทั่วไปทำไม่ได้ ช่างเพียงคนเดียวหรือสองคนทำไม่ได้ครับ ต้องใช้ทุนทรัพย์ต้องใช้กำลังคนใช้ช่างหลายประเภท ใช้แรงงานคน คนทั่วไปทำไม่ได้ครับ คุณหลวงคนนั้นคนนี้อาจจะไม่มีจริงนะครับ นี่ก็เป็นกรุวัดระฆังครับสององค์นี้ ข้อมูลที่ผมนำเสนอนะครับจะตรงข้ามกับเรื่องเล่าทั้งหมดครับ ถ้าท่านผู้ชมดูทุกคลิปจะทราบ เรื่องเล่าบอกว่าเป็นเนื้อผงครับพระสมเด็จวัดระฆังเป็นเนื้อผงผมบอกไม่ใช่ผงเป็นเนื้อปูนปั้นโบราณ มีมวลสารเป็นอาหารเนื้ออาหารอย่างนั้นอย่างนี้ผมบอกเป็นทรายแม่น้ำครับ เม็ดนั้นเม็ดนี้สีนั้นสีนี้คือทรายแม่น้ำกรุวัดระฆังไม่มีกรุวัดระฆังผมบอกว่ามีครับ รอยแตกรอยแยกที่ผิวพระที่ผิวปูนเกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนทารักครับ เรื่องเล่าบอกว่า ต้องเป็นเนื้อพระ100 ปี พระจึงจะย่นยุบแยกตรงข้ามครับผมนำเสนอตรงกันข้าม นี่ก็เป็นกรุวัดระฆังนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังเรื่องเล่าเนี่ยนะครับเยอะครับ เนื้อต้องฉ่ำต้องจัด ต้องซึ้งตา ผมบอกว่าต้องแห้งครับ อายุพระ150 160 ปีต้องแห้งครับ นี่ก็เป็นพระกรุวัดระฆังนะครับ เคยนำแสดงไว้แล้วครับผมนำมาให้ชมอีกครั้งหนึ่ง งดงามนะครับพระแท้ครับ จะตื้นจะสึกไม่ได้ครับนอกจากจะออกแบบมาจากในพิมพ์ เขาเล่าว่าเป็นแม่พิมพ์ตัวเมียผมบอกเป็นแม่พิมพ์ตัวผู้ เขาเล่าว่าต้องดูตำหนิแม่พิมพ์ผมบอกว่าต้องดูศิลปะปูนปั้นโบราณ ลงรักปิดทองบรรจุกรุครับ เป็นกรุวัดชัยโยครับ พิมพ์7 ชั้น ปูนครับ แล้วก็มีครับเป็น เปียกทองคำก็ไปย้อนชมกันนะครับท่านใดสนใจ นี่เป็น กรุวัดบางขุนพรหมครับ ซ้ายมือเป็นพิมพ์ใหญ่ขวามือเป็นพระพิมพ์เจดีย์ ผมก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนอื่นก็บอกว่าพิมพ์เจดีย์คืออย่างนี้ครับ นี่ครับ เป็นสามเหลี่ยมนะครับปลายพระเกศจนถึงฐานล่าง อันนี้ครับผมบอกว่าเนี่ยก็สามเหลี่ยมเหมือนกันนะ ก็เป็นเรื่องเรียกเรื่องเล่านะครับ งดงามครับงดงามมาก กรุวัดบางขุนพรหม ยังคงอยู่ที่กรุวัดบางขุนพรหมครับนี่ครับ ซ้ายมือเป็น พิมพ์อกครุฑ ขวามือเป็นพระพิมพ์ใหญ่ ถ้าไม่มีตราเนี่ยเขาเล่ากันว่า เขาเรียกกันครับว่านี่กรุเก่า อันนี้กรุใหม่แต่ผมบอกว่ากรุเดียวกันครับ คือกรุวัดบางขุนพรหม คู่นี้เป็นพระกุสตือนะครับซ้ายมือเป็นพระพิมพ์ใหญ่ขวามือก็แล้วแต่จะเรียกครับ ไปย้อนชมได้นะครับท่านใดสนใจ สิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้โต้แย้งผู้อื่นนะครับมันเป็นมุมมองของผมเพียงคนเดียว และสิ่งที่ผมพูดออกไป อาจไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องครับ กรุวัสตือครับ สมเด็จโต เขาบอกว่าต้องดูเนื้อนะครับเรื่องเล่าผมบอกต้องดูปูนปั้นโบราณดูอย่างลักครับ ปูนดิบปูนสุกผมก็พูดไม่เหมือนใครอีกครับ ตรงข้ามกับคนอื่นก็ไปหมดเลยนะครับฟังแล้วต้องระวังนะเพราะว่าถ้าฟังผมเชื่อผมไปพูดกับคนอื่นเขาจะบอกว่าเอาอะไรมาพูด กรุวัดคุณอินทประมูลครับ ท่านผู้ชมดูแล้ว ที่ผมคัดเลือกมาเนี่ยแต่ละกรุเนี่ยตัวอย่างเนี่ยงดงามไหมครับ อยู่ที่กรุวัดคุณอินทประมูลครับ ทั้งหมดนี้นะครับ เป็นเพียงแค่ความคิดเห็น ท่านต้องวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองครับ พระจะแท้หรือไม่ดูที่องค์พระ อยากจะรู้ว่าดูองค์พระองค์นั้นดูอย่างไรต้องรู้วิธีสร้างครับ ต้องรู้วิธีสร้าง และรู้ ว่าวัสดุนั้นเมื่อผ่านวัสดุที่ใช้ทำพระนะครับผ่านไปตามกาลเวลาแล้วมันเป็นอย่างไร องค์หลักฐานนี่แหละครับ ท่านที่ดูตั้งแต่คลิปที่1จนถึงคลิปนี้ครับองค์นี้ แท้ดูง่ายไหมครับ ใช่ไหมครับ นี่แหละครับ พระสมเด็จ วัดระฆัง พระเครื่อง ของสมเด็จโตครับ ทั้ง5กลุ่นี้ผมรวบรวมได้เท่านี้นะครับอาจจะมีพระบรรจุไว้ในกลุ่อื่น ท่านต้องศึกษาด้วยตัวเองครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับถ้าไม่ชอบจากกันไปด้วยความเมตตาครับเรื่องวัดระฆังจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ